คุณเคยคิดไหมว่าเงินเดือนของคุณเนี่ย มันเหมือนเงินทอนหรือเปล่า เงินก็น้อยแถมหมดไวอีกด้วย ปัญหานี้เนี่ยใครๆก็คงเจอซะจนอยากจะเข็ดนั่นแหละ แต่สัญญาก่อนนะว่า ถ้าหากว่าคุณอยากจะจบปัญหาเรื่องเงินหมดตั้งแต่ต้นเดือนแบบนี้ เอาแบบจบแบบถาวรเลยเนี่ย คุณจะต้องดูสินเชื่อตัวนี้ สินเชื่อที่เขาเปิดโอกาสให้คุณกู้ได้ แม้ว่าคุณจะมีเงินเดือนแค่ 10,000 บาทเนี่ย คุณกู้เงินนี้ได้นะ กู้ได้สูงสุดเนี่ยถึง 30,000 บาท แต่คุณต้องสัญญานะว่าคุณจะต้องรักษาเครดิตให้ดีๆ คุณจะได้มีโอกาสสำหรับสินเชื่ออื่นๆที่มันใหญ่กว่านี้ด้วย อัตราดอกเบี้ยก็ไม่ได้แพงอะไรมาก ไม่เกิน 15% ต่อปี อย่างที่บอกไปให้กู้สูงสุดเลยคนละ 30,000 บาท ก่อนที่คุณจะไปกู้เงิน แล้วก็คิดว่าคุณจะได้เงินถึง 30,000 บาท แถมคุณจะได้สิทธิ์ในการผ่อนเนี่ยเพียงเดือนละ 400 บาท แบบนี้คุณไม่น่าพลาดหรอกนะ แต่ก่อนที่คุณจะคิดว่าเงิน 30,000 บาทจะเป็นของคุณ เดี๋ยวเรามาทบทวนในเรื่องของวงเงินเกณฑ์มาตรฐานกันสักหน่อย เงินเดือนน้อยกว่า 30,000 บาท คุณจะได้แค่ 1.5 เท่า มากกว่า 30,000 บาท คุณจะได้ไม่เกิน 5 เท่า ฉะนั้นคุณเงินเดือน 10,000 บาท คุณคำนวณหรือยังว่าคุณจะได้วงเงินเท่าไหร่ แน่นอนไม่อยากให้ใครต้องมาเสียเวลาชมคลิปจนจบ ก็จะบอกเลยแล้วกันว่า สินเชื่อตัวนี้กำหนดมาเพื่อผู้ที่มีรายได้ประจำ ส่วนคนที่มีอาชีพอื่นๆอาชีพอิสระอะไรต่างๆเนี่ยอยากให้คุณสงบสติอารมณ์แล้วก็อยากจะบอกคุณว่า มันยังไม่เหมาะกับคุณ และด้วยเงินกู้ที่มันไม่มีหลักประกันแบบนี้ คุณสามารถจะขอสินเชื่อได้ ตั้งแต่อายุ 20 ไปจนถึง 70 ปี แล้วก็คุณควรจะรวมระยะเวลาในการกู้เข้าไปด้วย 2 ปี คุณก็ห้ามเกินอายุ 70 ใครก็ได้ที่คุณมีที่อยู่ที่อาศัยแน่นอน คุณก็สามารถจะมีเบอร์ติดต่อที่ให้เขาได้ติดต่อได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ สมัครได้หมด ยินดีด้วยกับผู้ที่มีรายได้ประจำ เงินกู้นี้เกิดขึ้นมาเพื่อเสริมสภาพคล่องทางด้านการเงินของคุณ เอาไว้ใช้จ่ายเอาไว้ดำรงชีวิต ดอกเบี้ยตกเพียงเดือนละ 1.25% ถ้าคุณผิดนัดก็จะมีการบวกเข้าไปเนี่ยร้อยละ 3% ต่อปี ถ้ากู้10,000ส่ง 400 กู้เต็มเลยนะ 30,000 ส่ง 1,500 ดูบูโรไหม ดูจ้า ดูร่วมกับอื่นๆ ฉะนั้นคนที่ติดบูโร อย่าคิดว่าตัวเองไม่ได้ คนที่กู้เงินได้แล้วเนี่ยก็มีเยอะไป ใครอยากจะได้เงินมากู้เลยนะ สินเชื่อเพื่อคุณธนาคารออมสิน เขายังให้กู้ได้อยู่จนถึงสิ้นปีนี้ สิ้นปี 2565 เท่านั้น ใครที่กู้แล้วไม่ผ่าน ยื่นกู้ใหม่ได้นะ ไม่ว่าจะเคยหรือไม่เคยสมัคร เคยกู้แล้วไม่ผ่าน ไม่ว่าจะยังไงเนี่ย คุณก็จะต้องทำการจองสิทธิ์ภายในแอป MyMo ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนที่ลงจองสิทธิ์แล้วก็เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ ถ้าหากว่าคุณผ่านนะ ธนาคารเขาจะบอกคุณเลยผ่านในแอป MyMo นี่แหละ แล้วก็อาจจะมีการส่งข้อความ SMS มาให้คุณด้วยบนมือถือ ฉะนั้นการจะกู้เงินเนี่ยไม่ได้ยาก ที่นี่กู้ไม่ยาก แต่ว่าจะให้เงินคุณเนี่ยไม่ง่าย